สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอันปิ้งไก่ใส่หัวซิงไข่เนาะหรือว่าไก่ย่างหัวซิงไข่สำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดเรามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็สิมาตำเครื่องอันเอือบไก่เนาะ ใส่กระเทียมลงไป เจ็ดแปดงิมนี่แหละแล้วก็ใส่ข่าแก่ลงไปสิบกรัม หัวซิงไข่นี่ใส่สี่ต้นเด้อ อันนี้แม่นหัวซิงไข่ข้อยแช่แข็งไว้ ใส่เกลือลงไปครึ่งบ่วงกาแฟ บัดนี้ก็ตำให้มันมุนละเอียด ได้ตำให้มันมุนละเอียดประมาณนี้ถือว่าได้แล้ว บัดนี้เราก็สิมาปรุงเลยเนาะใส่แป้งนัวลงไปครึ่งบ่วงกาแฟ มักหลายก็ใส่หลายบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะ น้ำตาลหนึ่งบ่วงกาแฟมักหวานก็เพิ่มเนาะ ซีอิ๊วนี่ใส่สองบ่วงแกง น้ำมันหอยนี่ใส่หนึ่งบ่วง ซีอิ๊วดำหวานนี่ใส่หนึ่งบ่วงกาแฟใส่เพราะมันมีสีสัน อันนี้ก็สิแม่นผงสาเต้เนาะใส่มันก็สินัวพี่น้องเพราะว่าข้างในมันเขาปรุงหลายอย่างถ้าว่าบ่มีบ่ใส่ก็ได้เนาะเอาใส่มันก็สิได้สีสันงามแล้วก็นัวเพิ่มใส่หนึ่งบ่วงแกง บัดนี้ก็คนให้เครื่องผสมมันเข้ากัน ก็สิมีไก่ประมาณโลปลายแล้วพี่น้องบ้านเฮาก็สิเอิ้นไก่บ้านเนาะมันจึงแซ่บพี่น้องนี่เขาสิผ่าแบบนี้ผ่าครึ่งแบบนี้ นะ แล้วก็ปิ้นแบบนี้ แล้วก็เอาอันมือเฮานี่ กดลงแบบนี้ เห็นบ่ เราก็สิได้ไก่แบบนี้ ก็ใส่สามที่เฮาสิอันเอือบไก่เลยเนาะทาอันน้ำหมักที่เฮาเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไป แล้วก็เอามือนวด มืออันถูๆแบบนี้ให้อันน้ำหมักไก่ให้มันไปอันให้มันเข้าทั่วถึงอันตัวไก่เนาะหรือว่าเนื้อไก่ ในเมื่อเราอันนวดได้แล้วบัดนี้เราก็เอาเข้าไว้ในตู้เย็นเนาะ หมักไว้อย่างน้อยอันชั่วโมงหนึ่งเด้อถ้าว่าเรามีเวลาเราก็หมักไว้ข้ามคืนเลยก็ได้มื้ออื่นเช้าเราจึงมาปิ้งกินแฮ่งแซ่บแฮ่งนัวพี่น้อง เนื้อไก่ของมันก็สินุ่มตื่มอีกสองชั่วโมงผ่านไปบัดนี้เราก็สิเอาไปอบเนาะ อันนี้ข้อยสิเข้าในเตาอบสิใช้ไฟอันหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช้เวลาอบประมาณชั่วโมงหนึ่งหั้นแหละปิ้นไปปิ้นมาเนาะถ้าว่าบ้านเราก็สิมีอันเตาถ่านเนาะเอาไปปิ้งเอาไปย่างในเตาถ่านด้วยไฟอ่อนๆค่อยปิ้งไปจนมันสุกเด้อแต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไก่อันเข้าไปอบเราต้องอุ่นเตาอบก่อนเนาะอุ่นเตาอบให้มันร้อนก่อนแล้วนี้เราก็จะเอาเข้าในเตาอบเลย อันนี้เราอันอบประมาณสามสิบนาทีพี่น้องเห็นบ่ค่อยปิ้นรอบนึงแล้วแล้วบัดนี้เราก็ทาน้ำหมักที่เหลือเนาะเอ่อน้ำหมักไก่นั่นแหละทาแบบนี้โอ้ยหอมพี่น้อง แล้วบัดนี้เราก็สิอบต่อประมาณยี่สิบนาทีเนาะ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ตาแซ่บบ่เดี๋ยวปีนเบิ่งนี้ให้เบิ่งเด้อ ว้าวหอมขนาด บัดนี้เราก็สิตัดเนาะ เรียบร้อย ป๊าดเป็นตาแซ่บน้ำมัน นัวหอมหัวสิงไคแล้วก็หอมขิงแซ่บๆพี่น้องข้อยกินกับตำบักหุ่งข้าวเหนียวลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อง่ายๆแล้วก็แซ่บปิ้งไก่บ้านแบบนี้โอ้ยสุดยอดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อสำบายเลยบ๊ายบาย